เศรษฐีป้ายแดงทุกคนค่ะวันนี้ใบตองพามาอยู่แถวคลอง10ปทุมธานีนะคะมาตามหาร้านเด็ดร้านดังระดับตำนานร้านนี้นะเขาบอกว่าโอ้โห ทั้งนักชิมทั้งดารามากหน้าหลายตาเนี่ยแวะเวียนมาอุดหนุนแล้วทั้งสิ้นร้านนี้ก็คือเจ๊ดำโภชนานั่นเองร้านนี้คุณผู้ชมอาจจะดูเป็นร้านที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ที่ใหญ่ของเขาก็คือวัตถุดิบค่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำตัวเท่าแขนหรือแม้กระทั่งปูตัวเบิ่มๆนะคะรวมไปถึงปลาน้ำจืดมากมายหลากหลายชนิดด้วยแต่ไฮไลท์ของเขาก็คือเมนูน้ำพริกไข่ปูครกละ1,000 กว่าบาทคุณผู้ชมและที่สำคัญต้องสั่งจองล่วงหน้าครึ่งชั่วโมงถึงจะได้ทานนะและเด็ดกว่านั้นก็คือยอดขายต่อวันหลักหมื่นนะคะอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเศรษฐีป้ายแดงคนนี้ตามไปหาความลับข้างในกันค่ะ
นี่แหละครับร้านเจ๊ดำโภชนาอีกหนึ่งร้านดังระดับตำนานจังหวัดปทุมธานีตั้งอยู่ริมถนนรังสิตนครนายกย่านคลอง10ที่นี่เนี่ยเขาเปิดมานานกว่า50 ปีซึ่งตอนนี้ก็ได้ส่งต่อความอร่อยมายังรุ่นที่2อย่างพี่ต้อคนนี้นี่แหละครับที่จะทำหน้าที่ทั้งพ่อครัวและหาวัตถุดิบสดๆใหม่ๆใหญ่เบิ่มๆแบบนี้มาเข้าร้านอยู่เป็นประจำเรื่องฝีมือเนี่ยหายห่วงเพราะถูกถ่ายทอดมาจากเจ๊ดำเจ้าของร้านรุ่นแรกโดยตรงแถมยังพัฒนาเมนูต่างๆให้ร่วมสมัยมากขึ้นอีกด้วยล่ะครับ <laughs> เคล็ดลับความสำเร็จของเขาอยู่ที่อะไรเราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
เจอแล้วสวัสดีค่ะ พี่ต้อเนี่ยเป็นทายาทแล้วนะ
ครับ
รุ่นที่2ใช่ไหมคะมาดูกันดีกว่าตอนนี้พี่ต้อกำลังดูกุ้งเมื่อกี้เดี๋ยวจะให้ชั่งให้ดูเลยว่าตัวหนึ่งอ่ะน้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่
ครับ ตัวนี้ครึ่งโลครับ
ตัวเท่าแขนจริงไม่ได้พูดเล่นจ้ากุ้งแม่น้ำอย่างตัวเท่านี้ค่ะพี่ต้อเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
ก็มีเผามีทอดเกลือมีทอดกระเทียมครับที่ร้าน
อ่ะแล้วนอกจากกุ้งแล้วก็มีปู
มีปู
อย่างปูนี่ก็คือทำอะไรนะคะ
มีน้ำพริก
น้ำพริกไข่ปู
ไข่ปูขีดละ200ก็แล้วแต่น้ำหนักของปู
วิธีการที่ไปคัดกุ้งคัดปูนี้เราต้องคัดไซส์มายังไงคะพี่ต้อ
อย่างกุ้งที่เราคัดเนี่ยจะเป็นกุ้งเกรด A นะครับไซส์รองเราเริ่มต้นจาก 3ตัวโล3ตัวโลกว่าถึง2ตัวโล
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดก็ถึง2ตัวโลเกือบโลก็มี
โอ้ใหญ่อยู่นะวันหนึ่งอะใช้กุ้งอย่างเงี้ยเยอะแค่ไหนประมาณ10ได้ไหม
ใหญ่อยู่ 10 กว่า
ประมาณ10กว่าๆใช่ไหมคะมาดูเรื่องของปลากันบ้างปลามีปลาอะไรบ้างคะที่ร้าน
10กว่า ปลานี่ก็เป็นปลาแม่น้ำแล้วก็ปลาทะเลปลาทะเลก็ปลาเก๋า
ปลาแม่น้ำปลาน้ำจืดด้วย
ปลาหมอทะเล
ค่ะ
ปลากุศลาดปลาน้ำจืดก็มีปลาพื้นบ้านก็มีปลาคังปลากระพง
อ๋อ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลากายปลาเนื้ออ่อน
ค่ะโหเยอะคือมีอยากกินปลาอะไรก็มาที่นี่เถอะค่ะมีหมดมีคนดังๆมาชิมกันบ่อยเลยใช่ไหมร้านนี้บอกเลยนะรูปภาพโด่งดังโอ้ติดเต็มอ่ะคุณแม่หนูขอมาคุยด้วยนะแม่นะหน้าที่หลักๆของแม่ดำตอนนี้นะก็คือ
เด็ดพริก
กับนับเงิน
เงินนับแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะ
หยอกหยอกหยอกกันแม่ แม่หนูขอเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับแม่สัก2เมนูได้ไหมวันนี้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะสอนทำเป็นเขียวหวานแห้ง
ค่ะ
นะครับแล้วกับน้ำพริกปูไข่
โอเค2เมนูเด็ดของร้านนะแม่นะหนูขออนุญาตบุกครัวนะ
จ้ะ อ๋อไปเลย
เดี๋ยวไปกับพี่ต้อกันนะฝากแม่เด็ดพริกก่อนนะขอบคุณค่ะไป
ไปเลย
ช่วงนี้ก็ได้เวลาเปิดสูตรเมนูเด็ดอย่างผัดเขียวหวานแห้งลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าวอ่อนซึ่งที่เด็ดของเขาเนี่ยอยู่ที่ลูกชิ้นปลากายที่ทางร้านเขาทำเองส่วนเคล็ดลับจะมีอะไรบ้างนั้นเราตามน้องใบตองบุกเข้าครัวกันไปเลยดีกว่าครับ
มาเริ่มการทำลูกชิ้นปลากรายกันเลยนะคะเริ่มจากการที่ทำอะไรก่อนเอ่ย
ใส่เกลือนะครับครึ่งช้อน
อันนี้ต้องเอาเกลือไปละลายน้ำเหรอคะไปแช่เหรอ
ใช่เพื่อลดความเค็มของเกลือลง
เอาเกลือด้านล่างค่ะ
ตัดตรงนี้ ต่อด้วยพริกไทย
พริกไทยป่นนะคะ
พริกไทยป่นใส่
ผงชูร
ผงปรุงรสนิดนึงตาเรานวดนะครับ
ส อะไร ค่ะ
เราก็จับมันลง
แล้วก็กดลง
แล้วก็ค่อยๆกดลงไปเรื่อย
อ๋อ นวดนานไหมอ่ะ
จนกว่าความรู้สึกเราจะรู้สึกว่ามันใช้ได้แล้วมันจะมีความ
นึกว่าจนรู้สึกเราเมื่อย
เหนียวหนืดทุกอย่างจะเข้าเป็นรสเดียวกัน
ก็คือนวดอย่างนี้ปั๊บแล้วก็กดลงไป
ใช่ ทำมืออย่างนี้ใช่ครับ
นวดเสร็จก็คือเอาไปทำได้เลยใช้ได้เลยไม่ต้องแบบแช่ตู้เย็นอะไรไว้เพิ่มเติม
ได้เลย ไม่ต้อง เราก็ตั้งน้ำร้อนนะครับแล้วก็
ค่ะ
เวลาปั้นก็ ปั้นลงไม่ต้อง
ต้มนานแค่ไหนคะกว่าที่จะสุก
ต้มจนกว่าลูกชิ้นมันจะลอยขึ้นมา
นี่ค่ะหลังจากลวกลูกชิ้นปลากายเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำผัดพริกแกงเขียวหวานก่อนพูดถึงพริกแกงก่อนแล้วกันพี่ต้อตัวพริกแกงขอดูหน่อยได้ไหมที่นี่คือแตกต่างจากที่อื่นนะดูสีสิ
อันนี้คือ เราจะทำขึ้นมาเอง
ค่ะอ๋อ
ทั้งหมดนะครับก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็มีผิวมะกรูด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตะไคร้มีหอมแดง มีกระเทียมไทยมีกระเทียมจีนมีกะปิบดประมาณ5รอบจนกว่ามันจะละเอียด
ค่ะ อ๋อ
จะออกมาเป็นอย่าง
นี่อันนี้คือพริกแกงเขียวหวานโดยเฉพาะนะคะนี่หน้าตาแบบนี้เลยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า
ครับ ใส่น้ำมันไปก่อนใส่
อันนี้คือยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ
ยอดมะพร้าว ใบมะกรูดแล้วก็ฉีกสัก2ใบ
ฉีกหน่อย
เพื่อให้มันหอม
นี่คือพระเอกของเรานะคะขอเป็นลูกชิ้นปลากายในหัวใจเธอนี่ก็คือเติมนมใช่ไหมคะ
เราจะไม่ใส่กะทิเราจะใส่เป็นนมจืดเข้าไปครับน้ำปลา
นี่น้ำปลาค่ะน้ำตาลทรายผงชูรสนิดนึง
น้ำตาล ผงชูรสนิดนึง ที่เราไม่ใส่
ค่ะ
พริกแกงเขียวหวานลงไปก่อนเพราะว่าพริกแกงเนี่ยเราผัดแล้วไม่จำเป็นที่ต้องผัด
เพราะว่า อ๋อ
มันผัดได้มันหอมอยู่แล้วแล้วหัวใจมันก็จะคือ
ค่ะ นี
สุดท้ายก็แค่นี้
่ ใบโหระพาเสร็จแล้วค่ะ นี่ผัดเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะยังไม่หมดค่ะเหลือเมนูไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของร้านก็คือน้ำพริกไข่ปูค่ะไปลุยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเมนูขายดีของร้านนะคะก็คือน้ำพริกไข่ปูนั่นเองซึ่งต้องขอต้อนรับแม่ครัวมือหนึ่งของเราพี่หยองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาดูวัตถุดิบก่อนมีอะไรบ้างเอ่ย
โอเคกระเทียมนะคะ
นี่หัวใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้คือกระเทียมอะไรเอ่ย
<laughs> กระเทียมจีนค่ะ
กระเทียมจีนต่อด้วย
อ่ะไปกะปิค่ะ
กะปินะคะตำรวมกันก่อนใช่ไหมคะ
ตำ มันจะได้หอมค่ะ
กุ้งแห้งก็คือแช่น้ำไปแล้วพอแช่น้ำมันก็จะตำง่ายขึ้นแล้วมันนิ่ม
ใช่ ใช่ <laughs> ถ้าจะไหวไหม
อันนี้คือพริก
พริกขี้หนูสวน
ต่อด้วย
ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่
นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะปรุงรสด้วยน้ำมะนาว แล้วก็
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลา โอ้โหกลิ่นมาเลยน้ำลายด้วย
ผงนัวนิดนึงนะคะคนให้เข้ากัน
คือเราไม่ต้องผสมในครกใช่ไหมคะเวลาปรุงตบท้ายด้วย
ไม่ค่ะ มะเขือพวงเราก็จะตำนิดนึงเพื่อที่ใส่
มะเขือพวง อ๋อต้องบุบๆเหรอคะ
ใช่บุบๆเอานิดนึงแล้วก็ตักใส่ถ้วย
ตักใส่ถ้วยเลยอ่ะพระเอกออกโรงแล้วค่ะ
อ่าหนึ่ง
ใช้ปูนึ่ง
ใช่
ทำไมต้องเป็นปูไข่เพราะชื่อน้ำพริกปูไข่ถูกไหม
ถูกค่ะ
ที่บอกว่าครกละพันเพราะอะไรใช้ปูทั้งตัวนะคะนี่แงะให้ออกมาอย่างนี้เลยทุกคนดู โอ้โห ตายตายแล้วทุกคนดูนี่ ขอโรยหน้าด้วยกระเทียมดองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลยอะทุกคน
แล้วก็พริกโรยนิดนึงค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเมนูที่2นะคะน้ำพริกไข่ปูนะคะ
แหมผัดกันมาโชว์เคล็ดลับกันสักขนาดนี้รสชาติจะได้ขนาดไหนคงต้องยกให้เป็นหน้าที่ของน้องใบตองเขาแล้วล่ะครับ
ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะทุกคนเริ่มกันที่ที่เราไปทำมาก็คือผัดเขียวหวานแห้งลูกชิ้นปลากรายใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ250 บาทน้ำพริกถ้วยนี้นะคะเริ่มต้นก็คือ800 บาทเพราะว่าเขาใช้ปูทั้งตัวปลาเนื้ออ่อนทอดราดพริก3รส400 บาทนะคะกุ้งทอดเกลืออันนี้ก็คือราคาตามน้ำหนักเหมือนกันเนาะ 3,600 บาทแกงส้มปลาเก๋าใส่หน่อไม้400 บาทจ้าเริ่มกันที่เมนูแรกเลยผัดเขียวหวานแห้งลูกชิ้นปลากราย โอ้โหลูกชิ้นปลากรายอร่อยมากมันไม่คาวเลยอ่ะมันหนึบมันเด้งแล้วตัวพริกแกงแม่ค่ะหอมมากมีความเผ็ดเล็กน้อย มีความมันเข้มข้นอร่อยมากน้ำพริกปูไข่ทุกคนเขาใช้ปูทั้งตัวที่มีไข่อยู่นะ ปูมันสดมากอ่ะแล้วพอมันสดน่ะมันมีความหวานของเนื้อปูและไข่ปูมันมีความมันมันมีรสชาติที่แบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานมันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวันหนึ่งอ่ะพี่หยองบอกโอ้ตำเป็น10-20 รอบปลาเนื้ออ่อนทอดราดพริก3รสนะคะ ปลาเนื้ออ่อนอ่ะอย่างที่บอกมันกินได้ทั้งตัวที่ซอสราดพริกอะค่ะมันจะมีความเผ็ดหวานปลาเนื้ออ่อนเขาอร่อยมากคือมันรู้เลยว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีเลิศกุ้งทอดเกลือ ป๊าบ เหมือนขึ้นสวรรค์อะเหมือนขึ้นสวรรค์อะกุ้งสดมากเลยอะมันมีความมันอะเป็นกุ้งทอดเกลือที่เขามีความหอมเค็มพอดีมันไม่ได้เค็มแหลมออกมาเวลากินน้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้ เอากระเทียมดองอะใส่ลงไปด้วยเลิศแกงส้มปลาเก๋าใส่หน่อไม้ คือหน่อไม้ที่ใส่อ่ะอ่อนแล้วตัวเครื่องแกงเขาเข้มข้นเขาจะมีความแบบว่าเปรี้ยวนำด้วยความเป็นแกงส้มเนาะ ปลาไม่คาวเลยปลาเนื้อแน่นมากด้วยความเป็นปลาเก๋าอ่ะทุกคนเมนูหลักเราก็จัดเต็มจัดหนักไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าใบตองกินอาหารหลักอย่างเดียวมันไม่พอค่ะวันนี้จะมาแนะนำนี่เลยฟองเต้าหู้กรอบกรอบแก้มของเรานะคะบอกเลยว่าอร่อยมากกรอบฟูเคี้ยวเพลินขนมกินเล่นที่มันอร่อยแล้วมีประโยชน์สูงด้วยเขาทำจากฟองเต้าหู้นำเข้าจากประเทศไต้หวันนะจ๊ะแล้วก็เอามาทอดหลังจากนั้นก็เอาไปสลัดน้ำมันแล้วก็อบไล่น้ำมันอีกทีนึงเพื่อให้มันกรอบฟูเพิ่มยิ่งขึ้นแล้วก็ปรุงรสความอร่อยซึ่งเขามีด้วยกันเนี่ย2รสแบบนี้คุณผู้ชมมีทั้งรสปาปริก้าแล้วก็อีกหนึ่งรสก็คือ รสพิซซ่าชีสไข่เค็มมีด้วยกัน2รสซองใหญ่เนี่ยด้านในเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดเนี่ยค่ะ5ซองเล็กนะคะอันนี้คือรสปาปริก้า กรอบขนาดไหนฟังเสียงเอาแล้วมันแบบอร่อยอ่ะ อันนี้คือ รสพิซซ่าชีสไข่เค็มนี่ มันเค็มๆอร่อยดีก็จัดเลยวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะซื้อ3แถม1ในราคา450 บาททุกคนค่ะปกติแล้วเนี่ย4ถุงอ่ะ600 บาทนะแต่คราวนี้4ถุงได้ทั้งหมด20ถุงเล็กราคา450 บาทเท่านั้นซื้อได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึง31มีนาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะช่องทางในการสั่งซื้อก็คือ Shopee กับ Lazada นะคะทุกคนเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยหรือจะพิมพ์ค้นหาคำว่ากรอบแกล้มที่แอปพลิเคชัน Shopee หรือ Lazada ได้เหมือนกันนะคะสั่งกันได้เลยค่ะฟองเต้าหู้กรอบกรอบแกล้มกรอบฟูเคี้ยวเพลินเกินห้ามใจแล้วตอนนี้กินต่อไม่รอแล้วนะ
ทั้งอร่อยคุณภาพครับถ้วยขนาดนี้สมชื่อความเป็นร้านระดับตำนานจริงๆเลยนะครับแต่ก่อนที่พี่ต้อจะมารับช่วงสานต่อเป็นรุ่นที่2ของร้านเจ๊ดำโภชนาความจริงแล้วพี่ต้อเป็นลูกบุญธรรมที่แม่ดำรับมาเลี้ยงแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าพี่ต้อกลับสร้างปัญหามากมายเคยเสเพติดเหล้าติดยาติดพนันไม่สนใจงานในบ้านหนักจนถึงขั้นที่แม่ดำเคยต้องแจ้งตำรวจจับลูกของตัวเองมาแล้วชีวิตช่วงนั้นเป็นยังไงให้พี่ต้อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ในอดีตดีกว่าวัยรุ่นเป็นคนเกเรมากเลยเหรอ
ใช่ครับ
เกเรขนาดไหนพี่ต้อ
ก็ลองมาหมดทุกอย่างครับยาม้ายาไอยาเค
ค่ะ สมัยก่อน
จะเรียกว่าติดได้ไหมช่วงวัยรุ่นก็เรียกว่าติดได้14 15ผมเริ่มเข้าผับเข้าเธคจะกลับมาบ้านทีก็เช้า
อ๋อเหรอ ค่ะ
ตกเที่ยงก็ออก
นอกจากยาเสพติดแล้วเนี่ยติดพนันด้วยป่ะคะ
พนันมีเล่นมั่งครับกับเพื่อนมั่งแล้วก็ กับบอลมั่งแล้วแต่
ค่ะ
ก็เยอะนะเป็นล้านนะหลักล้าน
หลักล้านเลยเหรอ
หลักล้าน
แล้วเอาตังค์จากไหนขอแม่
ขอแม่
ได้ทำงานอะไรด้วยตัวเองหรือยัง
ไม่ได้ทำครับไม่เคยคิดจะทำอะไรเลยช่วงวัยรุ่น
ไม่ทำเลยเลย เคยแบบไม่กลับบ้านนานที่สุดกี่วันไหม
3 เดือน4 เดือน
ฮะ
เราก็จะเที่ยวเล้า
โอ้
เที่ยว
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช้เงินต่อวันอะเยอะไหมคะ
น่าจะเป็นหมื่นต่อวัน
โอ้เยอะนะสมัยนี้ยังเยอะเลยนะต่อวันเนาะหลักหมื่นอะ
เป็นหมื่นต่อวัน หลักหมื่น
เรียกได้ว่าเสเพลติดเหล้าติดพนันเคยติดยาติดผู้หญิงครบแล้วนะตอนนี้เจ้าชู้จัด
ใช่ ใช่
ถึงขั้นภรรยาที่บ้านคือทนไม่ไหวแล้วเหรอ
จุดที่ผู้ชายคนหนึ่งแล้วมันไม่ได้เป็นผู้นำ มันมอบอนาคตไม่ได้ก็เหมือนแก้วใบนึงที่มันแตกแล้วมันละเอียด ก็ขอหย่า
มีลูกด้วยกันไหม
มีลูกด้วยกัน2 คนครับ
2 คนตอนนี้ลูกอยู่กับ
อยู่กับผม
จนมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่แม่ไม่ไหวแล้วถึงขั้นว่า แจ้งตำรวจจับลูกชายอ่ะ ทำไมแม่ถึงแจ้งตำรวจ
มันเหลือเกินแล้ว
แม่น่ะ
ใจก็ไม่อยากทำนะพูดถึงฟังมันจะกลับมาเนี่ยจะต้องไปงาน มันก็ไม่มาแล้วไปนอนอีกโอ้โหไอ้นี่
อ่ะก็คือ
มึงเยอะไปแล้ว
แล้วจับไปนานไหมฮะ
วันเดียว
วันเดียวพี่ต้อ
แต่อยู่กักกัน
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ติดคุกหรอกบอกมันร้องไห้เลย
ร้องไห้แล้วว่าไง
บอกร้องกับ
<laughs> หลังจากที่เขาปล่อยตัวมาอะแล้วมาคุยอะไรยังไงกัน
ไม่คุยนะกลับมาก็ปล่อยตัว
โกรธไปเลย
ธรรมดา
มาก็โกรธ
โกรธอยู่นานไหมโกรธคนอื่นนานไหม
โอ้โหเป็นปี
ขออนุญาตนะก็คือจริงๆแล้วอ่ะพี่ต้อกับแม่เนี่ยเป็นแม่ลูกบุญธรรมกันถูกไหมคะ
อืม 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 อืมใช่ใช่
ไม่ได้เป็นลูกแท้ๆแต่ว่าแม่รับพี่ต้อมาเลี้ยงด้วยความรักเลยเหรอ
อืมตั้งใจ อืม อืมตั้งแต่แบบเบาะเลี้ยงมา
อ๋อเหรอเพราะว่าแม่อยากมีลูกก็
ไม่อยากมี
<laughs>
เอาคนอื่นมาเดี๋ยวไปตีมันก็ไม่ได้ ต้องเอาเนี่ยแหละ
ค่ะ
พ่อบุญธรรมผมเขาเป็นหมัน
ก็เลยรับพี่ต้อเป็นลูกแท้ๆนี่แหละก็คือจริงๆพี่ต้อก็เป็นญาติกันนี่แหละเนาะ
ลุงอ่ะ เป็นลูกน้องชาย
ก็เลยดูแลกันมาอย่างดีอะไรที่เป็นสาเหตุดีกว่าที่ทำให้พี่ต้อแบบกลับตัวกลับใจได้
พ่อบุญธรรมเนี่ยเป็นหลัก ที่สำคัญเขาป่วยพาร์กินสันมา10
ค่ะ
กว่าปี
อ๋อ
ไอเราตอนนั้นก็เริ่มกลับละกลับตัวมาก็ช้านะเพราะว่าในระยะเวลาที่กลับตัวมาเกือบ10
ค่ะ
ปีแต่ว่า พ่อป่วยแล้วแต่วันที่พ่อเสียเนี่ยก็ไปอุ้มมือจับมือแกแล้วก็สาบานกับแกว่า หลังจากนี้ ทั้งชีวิตเนี่ย ทั้งแม่ทั้งหลานเนี่ยทุกๆอย่างที่รับผิดชอบจะดูแลเอง แล้วแกก็ ไปตอนนั้นเลย
เหมือนแกรอคำมั่นสัญญาจากลูกชายอ่ะ
พอเราไม่มีพ่อแล้วเนี่ยแล้วเราเป็นลูกชายคนเดียวมันน่าจะถึงเวลาที่หลายอย่างที่ต้องรับภาระแทน
ค่ะ พอพี่ต้อเข้ามาดูแลใช่ไหมคะเรามีการแบบ ปรับสูตรพัฒนาเพิ่มเมนูหรือดูแลส่วนไหนยังไงบ้าง
เราก็ปรับจากคุณแม่
ค่ะ
ปรับถ้าบางตัวเนี่ยถ้าสิ่งไหนที่เราเติมแล้วมันดีขึ้น เราก็อาจจะหามาเติม
ทำมาได้นานแค่ไหนล่ะคะ
ครับปีนี้ก็เกือบ8 ปีนะครับ 7-8 ปีแล้ว
โอ้ ภูมิใจในตัวเองไหมที่ก้าวข้ามช่วงเวลานั้นมาถึงตรงนี้ได้
ถ้าให้ผมเรียกว่าภูมิใจไหมผมไม่เรียกว่าภูมิใจ
คงจะไม่ได้ภูมิใจเนาะ
ผมเรียกว่าผมยังมีบุญ บุญที่ผมพูดถึงอยู่ว่าบุญเก่ายังมอบสติ ความสำนึกผิด
อันนี้จริง
ให้กับผม
อยากขอโทษแม่เพิ่มเติมอีกไหม
ผมขอบคุณที่แม่มอบทุกอย่างให้ไม่ว่าหน้าตาในสังคม
เดี๋ยวยังไม่ได้ลงชื่อ
ทุกอย่าง
ผมยังไม่ได้ลงชื่อ
ฟังเดี๋ยวเวลาขอคัดก่อนได้ไหม
ชอบอันเนี้ย
เวลาเราพูดก็ขัด เชื่อไหมใน 40 ปีไม่เคยอย่างนี้กันเลยนะ
เชิญแกเขิน แกเขินแกเขิน
บอกว่า
พูดแล้วต้องทำไม่ได้นะ ไม่ได้มีเรื่องนะบอกให้
ทุกวันนี้หนูทำมากกว่าแม่อีกนะแม่เฉยๆโอ้
อ้าวก็มึงอยากรวยมึงก็ต้องทำไปอ่ะ
นี่แม่เวลาแม่พูดเนี่ย คือแม่ไม่ได้พูดเล่นกับน้าต่อยนะ
อืม
กับพระเทพแม่ก็เล่นอย่างนี้นะเนี่ยแม่แหมโมเมนต์นี้หนูก็ไม่มีกับแม่นะจะบอกว่า
มา
สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตนะแม่ที่หนูก็ทำตัวไม่ดี ที่ไม่ได้เป็นผู้นำหรือว่าเสาหลักในครอบครัว หนูขอโทษ
ดีมาก
นะ
ก็อยากให้เขาเป็นคนดีเนาะ ลูกเต้า
ดียัง
ถ้าดีกว่าหนูก็พาแล้ว
จะได้รัก
นี่
ชั่วโมงนี้
โอ้
ดีแล้วดีกอดกันได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่
คนดีไม่ต้องทำ
เราจะพร้อมกันเลยนะ
ไม่ต้องทำ
ไม่ได้
คนดีไม่ต้องทำ
จ้ะโอเคอ่ะสุดท้ายให้พี่ต้อแล้วกันฝากร้านหน่อย
ก็ฝากร้านอาหารเจ๊ดำโภชนารังสิตนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ค่ะ ก็คือเปิดทุกวันโทรมาได้จองโต๊ะอะไรล่วงหน้าได้รวมไปถึงน้ำพริกปูไข่ต้องจองนะ
โทรมาได้ครับ ได้ ต้องจอง
เพราะว่าอย่างที่บอกใช้เวลาทำล่วงหน้านิดนึงนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองมากๆเลยนะคะ
ต้องก่อน ใช้เวลา จ้ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ะ